มีความสุขมากค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาหากันมากๆเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยค่ะ
เห็นว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นการถ่ายภาพครอบครัวครั้งที่สองเลยใช่ไหม
น่าจะใช่ค่ะ ไม่ได้มีมานานแล้วค่ะ
มันเป็น moment ยังไงบ้างวันวันนั้น
moment เป็นไงบ้างคะ
โอ้โหตอนพูดก็ร้องไห้เลยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนแบบ มันมันขาดหายมานานละกันแบบรูปภาพครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอได้มาถ่ายแล้วก็ happy แล้วค่ะ
เราเราได้พูดคุยกับครอบครัวบ้าง
กับอะไรนะคะ
ในในวันในวันนั้นเราได้คุยอะไรกับครอบครัวเราบ้าง
จริงๆบอกตลอดเลยค่ะ โทรคุยกันว่าแบบเออคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกลับไปหาที่บ้าน
แล้วทุกคนภูมิใจใน
ทุกคน happy มาก
ในการแสดงของเรา
ใช่ค่ะ
เขาบอกเขาบอกอะไรเราบ้าง
เขาบอกว่าไม่เห็นผิดเลยเล่นกีตาร์ถ้าไม่พูดก็ไม่รู้นะเนี่ยอะไรอย่างเงี้
เออ
เอ๊ะ
ย
ให้กำลังใจเนาะ
แสดงว่าที่ผ่านมาเราก็บอกว่าไปแอบกังวลกับครอบครัวที่บ้านหรือว่าแบบ
ใช่
อาจกลัวกังวลแบบ
ใช่ค่ะ คุยกับแม่ตลอดเลยว่ากีตาร์มันยากจังแม่
เออ
เออมันแบบเหมือนหนูอะกังวลเพราะว่าเราเคยแต่ perform ใช่ไหมคะแบบร้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามาเล่นกีตาร์เราไม่เคยมาเล่นกีตาร์ต่อหน้าแบบสี่ห้าพันคนเราก็เลย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ากระแส
ตอนนั้นตอนนั้นหนูนอยขนาดไหนพอลงมาแล้วมันไม่
น้อย เหมือนมันเกิดเหตุการณ์สองเหตุการณ์ด้วยค่ะ
เออ
คือเล่นกีตาร์ผิดไปสองโน้ตแล้วก็จริงๆลิฟต์มันต้องลงไปข้างล่าง
อ่า
แต่ว่าเหมือนเพลงต่อไปอ่ะหนูต้องขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้แบบขึ้นบล็อกไม่ทัน
คุณบอกไม่ทัน
ก็เลยตอนไปชูก็เลย panic แบบ
ก็คือนิดเดียว
ใช่
แต่เราก็แบบ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป
แบบน้อย
จากจากการความรู้สึกไงเพราะว่ามันต้องไปต่ออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
ใช่ ก็จริงๆมีพี่ๆช่างแต่งหน้าช่างแบบพี่ๆสไตลิสต์ทุกคนรอบตัวแบบน่ารักมากๆค่ะ คอยแบบให้กำลังใจตลอด
เรา push up เรา
ใช่แบบจับหน้าหนูไม่เป็นไรนะลูก แต่ว่า
เพราะว่ายัง
แต่ว่าต้องร้องเพลง
เออ
ร้องเพลงต่อไป
ต่อไป
อ่า
เอ อ
อย่าร้องไห้
เอ
เออ
อแต่แอบร้องไห้ไปแล้ว
ใช่
เออ
แต่ว่า
กับเพื่อนๆในแก๊งเป็นไงบ้างฮะ pixxie อะครับ
โอ pixxie กอดกันตลอดค่ะตอนตอนที่ตอนที่ร้องไห้ที่แบบเล่นผิดก็ไม่เป็นไร
อ่า
ไม่เป็นไร
ทำดีแล้วไม่มีใครรู้
แล้วแบบ
ด้วยด้วยกระแสตอบรับของ
เลย
ของคอนเสิร์ตใหญ่เราอ่ะมันดีมากทุก
ค่ะ
ใช
คนอยากดู
่
แล้ว performance พวกหนูก็ดีมาก
ขอบคุณค่ะ
อยากมีอีกไหม
อยากมีค่ะ
เออ
พี่พี่ๆไปไหมคะ
ไป
ไปค่ะ
ไปค่ะ
เดี๋ยวชวนไปนะคะแต่ว่า
ถ้ามีค่ะ
ถ้ามีอีกจะใหญ่กว่านี้ไหมคะ
พี่โดมอยู่ไหนเนี่ย ต้องคุยกับพี่โดมค่ะแล้ว
ถามพี่โดมเขาจองจองอิมแพคไว้หรือยัง
จะหมดไหมอะคะ
โอ้ลองดูสิลองดูก่อน
อุ้ย ลองดูก่อน
ไม่ลองไม่รู้ไง
เออ
โอเค โอเค เดี๋ยวว่ากันปีหน้านะคะพี่พี่
เอออ่ะพูดแล้วนะ
แล้วแล้วช็อตที่ช็อตที่
ปีปีปี
ว่าปีนะ
เหมือนต้องให้ออกซิเจนอันนั้น
ออกซิเจนนะคือเต้นเยอะค่ะ แล้วหายใจ
อ๋อ
แรงหมด
ไม่ทัน ใช่
อุ๊ยแต่หลายเหตุการณ์อยู่นะกับคอนเสิร์ตเราเนี่ย
ใช่
หนึ่งวันพันเหตุการณ์ก็วันนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ
วันวันนั้นอาการมันเป็นยังไงคือเหมือนต้องแบบว่าต้องเอาออกซิเจนมาช่วย
เพราะว่าเต้นหลายเพลงติดกันค่ะ แล้วมันมีเพลงที่
อ่า
hard ด้วยแล้วก็ร้องสดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบหายใจไม่ทัน
อ่า
แล้วร่างกายค่อนข้างอ่อนแอค่ะ ช่วงนั้นแบบ
เพราะว่าซ้อมเยอะ
ใช่น้ำหนักลงเลยค่ะ ช่วงคอนเสิร์ต
ลงไปกี่โลอะ
ลงไปเยอะลูก
โลสองโลได้ค่ะ
แล้วตอนนี้ขึ้นมายัง
เท่าเดิมแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเออ แต่ว่าพอพอมองกลับไปภูมิใจไหมเพราะที่มามาเป็นแบบขวัญใจ T-Pop ขนาดนี้
เออเรามาไกลมากมาไกลมาก
จริงๆยังไม่คิดว่า pixxie ไปไกลขนาดไหนนะคะ เพราะว่าหนูไม่เคยรู้ว่า pixxie ไปถึงไหนแต่ว่าพวกหนูก็คุยกันตลอดว่า เออพวกเราเก่งมากๆเลยนะ แล้วก็ยังอยากทำตรงนี้ยังอยากสนุกกับตรงนี้ยังอยากรักสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆ ไปด้วยกันด้วยอะไรเงี้ย
มันมีความฝันไหมว่าที่อยากจะให้ไปแตะตรงไหน
เออ เออแต่ระดับไหน
เออ
เคยคุยกันไหมว่าเฮ้ยเราอยากไปเวทีนี้อยากไปเวทีนี้เออ
ไหนลองไหนลองพูดออกมาสิลูก
พิกซี่อยากไปโคเชล่าค่ะ
อยากไปไหน อ่า
โอ้
ถ้าเราต้อง
มีลุ้นไหมคะ
มีลุ้นไหม
ไปเออมีลุ้นไหมเราต้องไป
ลูกเออ
ต้องต้องรอเอ่อต้องรอดูค่ะว่าจะมีโอกาสหรือเปล่า
ให้ถึงเนอะ
แสดงว่ามันเป็นเวทีที่ทุกคนคิดตรงกัน
ใช่ค่ะฝากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะคะ
อ่า เออ
เออ
pixxie พร้อม เต็มที่ค่ะ
ไปที่
เออถ้าไปโคเชล่าจะไปร้องเพลงอะไร
ต้องอุ้ยพี่อยากให้ร้องเพลงอะไรคะ
ร้านเพลงของหนูอะ
เพลงเลย
จริงๆ อยากร้องเพลงทุกเพลงเลย
เออ
แค่ได้ไปก็ดีใจแล้วค่ะค่ะ
แต่ละ แต่ละ
แล้วได้เห็นมาเบลสะบัดผมก็เลิกเลย
เออ
แต่ล่าสุดมีคนจับจิ้นเรากับปอร์เช่ มีการส่ง
ค่ะ
พูดสิ
กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันยังไง
อาการมันเป็นยังไงลูก
อ๋อต้องหัวใจใช่ไหม
เออ
หนูสารภาพตรงๆว่าหนูไม่เห็น
อ้าว
เพราะว่าเหมือนเหมือนแสงมันเข้าอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อใช่ใช่
แล้วแล้วแบบพี่เช่อยู่ข้างหลัง
อ๋อ
มันจะไม่เห็น
มากๆมาเห็นตอนที่แฟนคลับแท็กมาแล้วว่าแบบเออมีพี่เช่อยู่แล้วก็
เออ
ปิดปากอยู่
โอ้ยแต่คู่เราก็คือมาแรงนะทุกคนแบบว่า
อืม
ค่ะ
อ่า
cheer up แรงมาก
เชียร์ support จีจีดันดัน
เป็นเรือเทอร์โบมาก
อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมาก
จริงแล้วมีคนมาช่วยพายเยอะมากเลยเนี่ย รู้ตัวใช่ไหม
ค่ะ
คุยได้คุยได้
คุณคุณ cheer up เยอะๆอย่างนี้เขินไหม
เขินค่ะ เพราะว่าหนูไม่เคยมายืนตรงนี้แล้วก็มาสัมภาษณ์เรื่องที่ไม่ใช่วงเลยค่ะ
เออ เอ
เอ
ก็เลย
อ
อ
ก็
อ่ะเลยเป็นยังไงตอนนี้ความสัมพันธ์เรา
ก็
เกียร์
เอาหลังนั้นเลยเหรอ
มันได้ยังไงมันได้ยังไงล่ะเออ
เออแหละสองคนมันมีการทักทายแล้วว่าก็ไม่ได้เล็กมาส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
พูดคุย
ยังไงลูก
อืม
มองแล้ว
เออเอ้ย
อ่ามองมองอ่ะอ่ะผู้ช่วยอ่ะผู้ช่วย
ติด
ยัง
ละ
เซอร์
คำคำถามคืออะไรนะคะคำถามคืออะไรนะคะ
ไงล่ะ
ไม่แบบเออมีการเดินส่วนตัวไหมอะไรอย่างเงี้
ได้อัปเดตยังไงบ้าง พี่เขา
สำหรับพี่เช่ใช่ไหมคะ
ย
อืม
ก็พี่เช่ เหมือนจะสร้างกลุ่มค่ะพี่เช่น่ารักมากสร้างกลุ่ม
ครับ
มี pixxie มีหนูมีพิมามีโกะเลยก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่มค่ะ
เออ
ก็แบบสู้ๆนะทุกคนอะไรอย่างนี้
เออ
แล้วก็เหมือนจบคอนเสิร์ตก็ทักมาให้กำลังใจค่ะว่าแบบเออเก่งมากก็ขอบคุณ
ทัก
อืม
ส่วนตัว
ตัว
ค่ะ แต่ว่าไม่มีอะไรนะคะทุกคนแบบเป็นพี่น้องกัน
เอาเหรอเหรอ
นี่นะ
ที่ให้กำลังใจกัน
เออ นี่แม่แม่เตรียมเตรียมวิ่งเรือแล้วนะเนี่ย
อ่าเรือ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 เตรียมวิ่งเลยนะ
เตรียมสตาร์ทเรือแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่เช่จะว่าหนูเอานะคะทุกคนเดี๋ยวพี่
เขาไม่ว่าหรอก
ได้คุยกันเรื่องกระแสอะไร
เออกระแสกระแสจิ้นไหมได้ได้คุยกันบ้างไหม
กระแสจิ้นเราไหมเออ
ได้คุยค่ะ
อ่าเขาว่าไง
เหมือนเหมือนพี่เช่เคยทักมาว่าวันที่ ยี่สิบแปด หวยออกวันที่ ยี่สิบแปด เดือนไหนสักเดือนแล้วหนู
อ่า
อ่า
อะเพิ่งไปร่วมงานกันมา
อ่า
อ่า
เออ
แล้วแบบทุกทุกการร่วมงานของทุกครั้งเวลาพวกหนูพวกหนูเจอกันอ่ะจะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ทุกครั้งเลย
โอ้
ก็เลยแบบเฮ้ยแปลกๆเดี๋ยว
เอาละ
ยี่สิบแปด
รอบหน้าจะซื้อหวยแล้วค่ะ
เงินยังวันนี้ต้องมาแล้วยี่สิบแปด
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้วันที่สิบเองลูก
สิบเออ
อ๋อ
สองแปดนะลูกนะสอง
เอาสองแปด
ค่ะ
แปด
วันนี้สอง
สองแปด
สองแปด
เอ
นะคะ
แปดนะอ่
แปดสอง
า
า
อ่าแต่นี้ก็มันก็เป็นความน่ารักน่ารักของแฟนๆเนาะอ่าก็ปล่อยเขาจิ้นกันไป
ค่ะ
เราก็จิ้มด้วยไหม
ค่ะ
เราจิ้มด้วยไหม
ในอนาคตจะมีโอกาสพัฒนาไหมคะ
ไม่ตอบเลย มึงจะ
เออ
มึงจะ
พี่เฟิร์นช่วยหนูด้วยดิ
เอางี้
นี่
อนุญาตอนุญาตให้พี่เขาเชียร์กันไปอย่างนี้ไหมลูก
เออ หนูยิ้มอย่างเดียวพี่ถามอะไรเดี๋ยวหนูยิ้มอย่างเดียว
เอายิ้มอย่างเดียวหนูยิ้มอย่างเดียว
อนุญาตอนุญาตให้พวกพี่เชียร์กันไปแบบนี้ไหม
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวพี่จิ้มพี่
เออ
ก็ขอบคุณมากๆ
พี่จีไหม
เอ
ขอบคุณพี่ๆที่
อ
support ทุกๆผลงานค่ะ
อ่า
ขอบคุณจริงๆค่ะ
ก็ก็เรียกว่า มีคนรักกันเนาะเอ
ขอบคุณมากๆค่ะ
เออ
อช่วยน้องรัก
โอเค
โอเคขอบคุณครับมาพี่ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เออ